จุดชมวิวเขาพญาเดินธงอีก 5 กิโล Enjoy เอาเรื่อง ตั้มเล็กบ้านล้ออ่างทอง
โอ้ยขึ้นอ่ะกลัว
เอาตรงนี้เดี๋ยวนั่ง
ไปดูตรงอื่นก่อน
ถ่ายก่อน
ชลฮึกกะละกู โอ้ เขาพญาเดินทน สวยงามไม่ได้มานานมากเลย
จะเข้าไปข้างบนก่อนเลย
มันมีข้างบนอีกเหรอ
ด้านในเขาพญาเดินธงครับ นอนชิลแคมปิ้งได้เลยครับผม แต่ว่าด้านในวัดเนี่ยจะไม่สามารถเสพสิ่งเสพติดมนเมาได้นะครับ